ความจริงถ้าเราพูดย้อนหลังกลับไปนี่นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีทีเดียว
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นท่านอาจารย์พรพรเพ็ญสกุลตาภัย พงเพ็ญโทษทีนะครับ สกุลตาภัยเป็นผู้ที่เสนอความคิดเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่คิดต่อเนื่องกันมามากมาย
ค่ะ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็เป็นนักรัฐประศาสนศาสตร์บ้าง นักรัฐศาสตร์บ้างนะครับ อย่างเช่นดรณรงค์สินสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ที่ในรุ่นหลังๆก็มีมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่กำลังจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการพูดถึงในยุคหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินข้อเสนอของ
อืม
อาจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์อาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้เป็นอาจารย์แต่ว่าเป็นผู้ที่
ค่ะ
เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินนะครับอย่างคุณธีรชัยนะฮะภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยในสายสื่อมวลชนนะครับผมก็ได้ติดตามเรื่องนี้มานานมากตั้งแต่ยุคของพญาไม้หรือว่าเผด็จภูรีปฏิภาณ วิทยาตันทสุด นะสุทธิชัยหยุ่นนะครับ จนกระทั่งหลังๆเนี่ยคุณลมเปลี่ยนทิศเนี่ยก็เอาความคิดของปริญญานี้ไปขยาย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราจะรับฟังความคิดเห็นกันบ้างเนี่ยก็จะต้องถือว่าเป็นข้อเสนอในเชิงปฏิรูปที่สำคัญมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่า เรามีปัญหาในเชิงของการ บริหารราชการแผ่นดินในลักษณะที่เป็นการหลอมรวมอำนาจนะครับระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ
ค่ะ
พอฝ่ายบริหารเข้มแข็งเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติ แทบจะอ่อนเปลี้ยเสียแรงไปเลยนะครับครอบงำทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่พอนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ตำแหน่งประธานรัฐสภานะครับก็ถือว่ามาจากฝ่ายบริหารซะทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้การแยกอำนาจที่ชัดเจนระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันมีความคลุมเครือมากถ้าเรามองในข้อเสนอของฝ่ายที่เรียกร้องในเรื่องนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่า ถ้าเราจะเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยมันอาจจะขัดกับหลักการเมืองการปกครองประเทศ
ครับก็มีข้อข้อเปรียบเทียบว่าว่าถ้าเราเลือกนายกรัฐมนตรีโดยโดยตรงเนี่ยจะเป็นการเลือกประมุขของประเทศหรือเปล่าในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุข
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามองในแง่นี้เนี่ยมันก็คงจะต้องพิจารณาและวิเคราะห์ว่าความจริงแล้วการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงไม่ได้หมายถึงการเลือกประมุขของประเทศ
อืม
นะเราเลือกผู้นำของฝ่ายบริหาร
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเรามีตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีมาจากภาคราชการ
ค่ะ
ทหารบ้างราชการพลเรือนบ้าง
ค่ะ
หรืออดีตราชการบ้างนะครับ มาในยุคต่อมาก็มาจากฝ่ายการเลือกตั้งนะครับแต่ไม่ได้บังคับว่านายกรัฐมนตรีต้อง เป็นสสหรือไม่นะ
ค่ะ
แล้วหลังสุดเนี่ยในหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งแต่เป็นการเลือกตั้ง โดยอ้อมก็คือ
ค่ะ
ได้เป็นสสนะครับแล้วสสในสภานิติบัญญัติเนี่ยก็เลือกฝ่ายบริหารขึ้นมาเป็นฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ในบางบางครั้งเนี่ยฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ไม่ต้องลาออกจากฝ่ายนิติบัญญัติอะไรต่างๆทำนองนี้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นก็เป็นเรื่องที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำอีกกันมา ผมก็พยายามความจริงผมเองในในสมัยดั้งเดิมเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะครับกับเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
อืม
แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเราก็มาพบว่าการกระทำซ้ำของความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในท้ายสุดมันก็ทำให้ ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย เหมือนกับตรายาง
อืม
เรื่องล่าสุดที่เราเห็นชัดก็คือกรณีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นการออกเพื่อที่จะเอาใจฝ่ายบริหาร นะหรือฝ่ายบริหารที่ออกไปแล้วก็ได้อันนั้นก็เป็นประเด็นที่เห็นชัดเจน แต่ทีนี้ตอนหลังเนี่ยถ้าเราดูกันต่อมานะครับว่าการเลือกผู้นำ
ค่ะ
ในทางการเมืองท้องถิ่นเนี่ย นะถ้าเช่นการเลือกผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
การเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดนะครับการเลือกนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นการเลือกโดยตรง ของฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็มีฝ่ายสภาซึ่งเป็นฝ่ายที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเราเข้าสู่ยุคการปฏิรูปเนี่ย เราก็น่าที่จะเอาประเด็นนี้ ขึ้นมา พูดกันให้ทะลุปรุโปร่งในสภา ปฏิรูปเนี่ยนะครับแห่งชาติเนี่ยสปช.ซึ่งอยู่ในระหว่างที่กำลังดำเนินการสรรหาอยู่ในเวลานี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า เราน่าจะ ลองพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความเอาจริงเอาจังก่อนที่เราจะไปต่อต้านนะครับ
ค่ะอาจารย์คะหากมีการพิจารณาแนวทางนี้ขึ้นมาจริงๆนะคะ
ครับ
ลักษณะหรือว่าวิธีการของการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างจากการเลือกผู้นำในท้องถิ่นยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็อาจจะแตกต่างตรงที่ว่ามันมันมันอาจจะเหมือนก็ได้หรืออาจจะแตกต่างก็ได้นะครับแต่ว่าที่แตกต่างชัดเจนก็คือว่า เป็นการเลือกทั้งประเทศ
ค่ะ อืม
เป็นการเลือกทั้งประเทศนะครับเรียกว่าทั้งประเทศเลือกนายกรัฐมนตรีในวันเดียวกันทั้งประเทศเลย
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือว่าการที่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยคงยากที่จะมาจากการไม่ได้สังกัดพรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเลือกโดยมีพรรคการเมืองหนุนหลังอยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นแต่ว่ามันแตกต่างจากการเลือกสสเพราะมันการเลือกทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแตกต่างจากการเลือกสวเพราะสวก็เลือกในเฉพาะในเขตพื้นที่อันนี้เขตเลือกตั้งมันเป็นเขตประเทศนะครับความต่างเช่นนี้เนี่ยในเชิงของ
ค่ะ
การเสนอนโยบายก็จะจำเป็นที่จะต้องต่างออกไป
อืม
เพราะว่าคงไม่ใช่เป็นการบริหารพื้นที่แล้วแหละ แต่มันเป็นการบริหารประเทศ การเสนอตัวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ย คนที่เสนอตัวก็คงต้องมีนโยบายชัดเจนที่จะไม่เทน้ำหนักไปที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
ค่ะ
และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็ต้องมีความ smart พอในการที่จะเข้าถึงทุกพื้นที่มีเครือข่ายกว้างขวางพอ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่มันต่างกัน ถ้าเรามองอย่างกรณีของท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
บางพื้นที่มันเล็กมากนะฮะประชากรอย่างเช่นเทศบาลนะฮะก็อาจจะมีประชากรไม่มาก แต่ว่ากรณีของเราเนี่ยก็กรณีกรณีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยนะครับประชากรมันปาเข้าไปเกือบจะห้าสิบล้านคนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นความยากลำบากของคนที่จะ เข้ามาได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ผมจะย้ำว่าคะแนนเสียงข้างมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องพูดต่อไป มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ การซื้อเสียงถ้าจะทำกันจริงๆเนี่ยก็หมายความว่าหมดตัวกันแน่นอนนะครับในเชิงนั้น
อ่า ยากนะ ค่ะ อย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องสังกัดพรรค
ครับ
นโยบายพรรคจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีท่านนั้นอย่างไรคะที่นอกเหนือจากคุณสมบัติส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีท่านนั้นแล้วรวมไปถึงถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้สังกัดพรรคจะมีอะไรที่ไปสู้นอกเหนือจากความเก่งเฉพาะตัวคะอาจารย์
เรื่องของการไม่สังกัดพรรคเนี่ยในทัศนะผมผมคิดว่าคงตัดออกไปนะครับคนอื่นอาจจะเห็นต่างก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าเราคุ้นชินกับระบบพรรคการเมือง มาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับแล้วก็ในรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยก็กำหนดให้สังกัดพรรคกันทั้งหมด การที่จะย้อนกลับไปเป็นสมัครรายบุคคลเนี่ยมันก็จะเหมือนกับใน ในต่างประเทศที่จะเห็นว่าผู้ที่ไม่ได้สังกัดพรรคเนี่ยยากเหลือเกินนะครับที่จะ
ค่ะ
ได้รับการหนุนช่วย แต่ว่าในกรณีของนโยบายเนี่ยแน่นอนต้อง เป็นนโยบายที่ไม่ใช่นโยบายของพรรคที่เหมือนอยู่ในปัจจุบันเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองมันเน้นในพื้นที่เฉพาะบางพื้นที่ใช่ไหมครับเพื่อจะเอาจำนวนสสให้มากไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายก็จะเป็นนโยบายที่กว้างในเชิงของพื้นที่ แล้วก็ลึกในเชิงของ วาระแห่งชาติที่มันควรที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ค่ะอืม ค่ะ
อย่าลืมว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวในทางการเมือง
ค่ะ
สูงค่อนข้างมากถ้าเรามองเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับความตื่นตัวของประชาชนเนี่ยสูงมาก
อืม
อย่าอย่าไปบอกว่าประชาชนจะไม่สนใจในเรื่องนี้ผมคิดว่าในทางกลับกันเนี่ยมันอาจจะทำให้การออกมาลงคะแนนเสียง
ค่ะ
ในบางพื้นที่เนี่ย มันเพิ่มจำนวนสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ในเมืองใหญ่ๆเราจะเห็นนะครับว่ากรุงเทพเองเนี่ยก็ไม่เคยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที
ค่ะ
นะฮะแต่นั้นอาจจะต้องรณรงค์หนักมากขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำงานมากขึ้น แต่สิ่งที่มันเป็นข้อจำกัดที่เราน่าจะมองดูก็คือว่า
ค่ะ
โอ้โหคนลองนึกภาพนะคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องเหนื่อยมากทีเดียว
อืม
เขาต้องโดดเด่นจริงๆนะครับเราจะหาบุคคลเหล่านั้นได้หรือไม่
อืมที่ไหนคะ
เราอย่าเพิ่งไป ไปไปคิดเอาเองนะครับผมคิดว่ากระบวนการทางการเมืองเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้แน่นอน เอ่อแต่เราต้องไปดูว่าข้อจำกัดของมันอย่างที่ว่าอย่างเช่น
ค่ะ
การใช้จ่ายเงินมันจะเป็นขนาดไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไม่มีเงินจะมีโอกาสไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่เห็นได้ชัดแต่ว่าถ้าเรามองในรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยก็คือ
ไม่ต้องไปพิจารณา
เลือกสสและสสมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
เราเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องต้องเป็นผู้ที่มีความโดดเด่น
ค่ะ
อยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เป็นคนมีเงินก็ต้องมี ต้องมีบารมีหรือมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างสูงมีความสามารถในการที่จะนำเสนอวาระ
ค่ะ
ต่างๆที่เป็นวาระแห่งชาติเนี่ยได้โดดเด่น และหลีกเลี่ยงการที่จะมีวาระพื้นที่ออกไป วาระพื้นที่นั้นเป็นเรื่องการเลือกสสแล้วนะครับแต่นี้สสนี่ก็จะเข้าไปทำหน้าที่ชัดเจนก็คือเป็น ผู้ที่ออกกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายหลักที่สำคัญไม่ได้หมายความว่าฝ่ายบริหารที่ได้รับการเลือกตั้งจะออกกฎหมายด้วยตัวเองได้นะครับก็ต้องออกโดยสภาผู้แทนราษฎรหรือถ้าเรามีวุฒิสภาก็ต้องผ่านการกลั่นกรองของวุฒิสภานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายงบประมาณนะซึ่งอันนี้ถ้าไม่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็มีมีมีผลเหมือนกันที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีอยู่ลำบากนะครับอันนั้นเป็นข้อจำกัดที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะกระบวนการถอดถอนนายกรัฐมนตรีลักษณะแบบนี้จะยังคงอยู่ไหมคะ
แน่นอนครับการกระบวนการถอดถอนเป็นเรื่องสำคัญนะครับถึงแม้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ความผิดพลาดในการบริหารที่เกิดขึ้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เช่นการบริหารงบประมาณผิดพลาดนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ชัดเจนว่า
ค่ะ
สสในสภาก็มีสิทธิ์ที่จะซักฟอกแต่ว่าคะแนนเสียงในการถอดถอนจะอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ในเรื่องการถอดถอนเนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่พัน ห้าสิบ มันวางบรรทัดฐานไว้หมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่มีเรื่องการถอดถอนก็คงเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะกำหนดประเด็นหลักๆลงไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียของประเทศเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วนอกจากนั้นองค์กรตรวจสอบนอกจากสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเรื่องการเลือกตั้งเรื่องปปชนะครับเรื่องของสตง นะเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเราจะให้อันไหนยังคงอยู่เพื่อเป็นการ
อืม
ช่วยในการตรวจสอบ และอีกประการหนึ่งก็คือการตรวจสอบโดยตรงของประชาชน
ค่ะ
เพราะรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยไปถึงจุดนั้นแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง กำหนดประเด็นของการที่จะ ถูกตรวจสอบและถอดถอนนะครับการถอดถอนเนี่ยมันอาจจะยากก็จริงแต่ถ้าเราไม่มีกลไกที่วางเอาไว้เลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความเข้มแข็งของฝ่ายบริหารได้เหมือนกันนะครับ
ฟังฟังฟังดูแล้วนี่นายกรัฐมนตรีที่จะมาจากการเลือกตั้งนี่ก็ หนึ่งคือจะต้องเก่งจริงๆสองการบริหารจัดการเนี่ยคือจะต้องมีความชัดเจนเนื่องจากว่าความรับผิดชอบกรณีเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยจะมีค่อนข้างมาก
ครับ ครับ ครับ
ในอดีตเนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์ที่ผ่านมาเรื่องของเอ่อการยอมรับความผิดพลาดหรือว่าความไม่เป็นมืออาชีพ
ผมอยากจะมองเป็นสองเรื่องก่อนแล้วกันนะครับ ในเรื่องแรกก็คือทำไมเรื่องนี้ซึ่งถูกเสนอมาโดยตลอด ตั้งแต่ปีหนึ่งสองจากการจุดประกายความคิดเล็กๆ แล้วก็ตื่นตัวมาค่อนข้างมากจนมาถึงปัจจุบันที่เป็นความคิดมันใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้การที่มันไม่ไปไม่ได้เนี่ยปรากฏว่าคนที่คัดค้านกลายเป็นนักการเมือง
อืม ค่ะ
กลายเป็นนักการเมืองซึ่งเอง เพราะนักการเมืองเนี่ยยังคงคุ้นชินกับระบบเดิมๆ
ค่ะ
ก็คือมาเป็นสสนะจากสสก็ จะหาทางไปเป็นรัฐมนตรี ได้เป็นสักสองสามเดือนก็ยังดีใช่ไหมครับแต่ว่าพอทำแบบนี้เนี่ยมันมีลักษณะของการปิดกั้นไม่ให้เป็นผู้บริหารซะเลย ก็ต้องถามตัวตัวนักการเมืองเหล่านั้นว่าเราเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เราต้องการมาทำอะไรนะฮะแน่นอนถ้าเราบอกว่าต้องการมา ดำเนินการช่วยประชาชนในทางการบริหาร ก็มีทางเลือกว่าคุณก็ต้องไปอยู่ในพรรคการเมือง แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความโดดเด่นในการที่จะเข้าไปเป็นคณะรัฐมนตรีในส่วนของนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ส่วนใครที่เป็นสสจะเห็นนะคนจำนวนหนึ่งที่ตั้งใจจะมาเป็นสสจริงๆเนี่ยก็มีอยู่จำนวนมากกว่านะครับเขาก็ได้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในในในกรณีที่
ค่ะ
ตรงนี้มันก็อาจจะมีเดิมนั้นเนี่ยสื่อมวลชนก็ อาจจะตั้งป้อมอยู่เหมือนกัน ตรงที่ว่า ขืนให้มีการเลือกตั้งแบบนี้โดยตรงเนี่ยไอ้ไอ้กระบวนการของการใช้เงินจะมากขึ้น ผมกลับมองในทางตรงกันข้ามนะ ใช้เงินทั้งประเทศเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่านักการเมืองบางคนจะมีเงินเป็นหลายแสนล้านนะฮะ แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่กล้าพอที่จะมาลงในลักษณะนี้ เพราะว่าตัวที่มันเป็นตัวประเด็นที่ผมต้องพูดไว้ให้นิดนึงก็คือว่า ถ้ามันคะแนนเสียงที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น simple majority ก็คือ
ค่ะ
ชนะด้วยเสียงข้างมาก
ค่ะ
แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นชนะโดยความสมบูรณ์ก็คือ ได้คะแนนเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่นี้ถ้าในรอบแรกของการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีใครได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ต้องเอาที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับเหมือนที่ทำกันทั่วโลกในเวลานี้แม้แต่อย่างเช่นในอัฟกานิสถานแต่นั้นเป็นระบบประธานาธิบดีเนี่ยนะครับหรือใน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 กรณีของอินโดนีเซียเมื่อไม่นานนี้นะครับหรือในประเทศอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็คือต้องมาลงรอบสองแต่รอบสองนี้ก็เป็นการเลือกตั้งอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอพอมองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรูปที่จะทำให้เห็น
ค่ะ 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 อืม ชัดขึ้น
ตัวตัวป้องกันเนี่ยหลายหลายหลายเรื่องมาก
อืม ค่ะ
แต่ว่าถามว่า พอเสนอไปแล้วจะได้ไหมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็เคารพเสียงของคนที่อาจจะคิดต่างนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะเสนอข้อมูลในเชิงของการที่จะหาทางเลือกใหม่ๆ
อืม
ในการที่จะปฏิรูปเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
การปฏิรูปทางการเมืองกับการบริหารราชการแผ่นดินมันจะไปยากมากนะครับถ้าเราเปลี่ยนมาสู่จุดนี้มันจะมีผลต่อการไปปรับเปลี่ยนเรื่องของรัฐธรรมนูญเยอะเลย มีผลต่อการปรับรูปรอยของการ
ค่ะ
ทำให้สถาบันพรรคการเมืองเข้มแข็งเนี่ยอีกมาก เปลี่ยนความคิดของนักการเมืองที่รู้แล้วว่าตัวเองควรจะเข้ามาทำงานอะไรนะครับแต่ถ้าเราจะทำแบบเดิมเนี่ย ผมค่อนข้างจะห่วงนะ ระบบการเมืองแบบเดิมจะยังคงอยู่
อืม
นะครับก็คือ เหมือนกับวันในวันนี้เขาไม่ได้ซื้อเสียงจากประชาชนโดยตรงแล้ว
ค่ะ
เขาซื้อสส
อืม
นะครับเพื่อให้จะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีบางคนเนี่ยก็มาอย่างที่ไม่มีประสบการณ์เลยก็มี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอาศัยว่าเกราะกำบังของพรรคเนี่ยมันจะเป็นอยู่นะครับแต่ถ้ามั่นใจว่าตนเองมีความสามารถจริงๆมีคะแนนนิยมจริงๆก็ลงไปเลือกตั้งโดยตรงนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า ความความน่าเป็นห่วงของตัวเขาเองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ผมไม่ห่วงเรื่องนั้นนะผมห่วงว่าถ้าเรายังคงยึดโยงอยู่กับแนวคิดเดิมซึ่งเราใช้มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแรกๆเลยนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีกในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบเดิม บอกอย่างนั้นจริงๆนะครับ
เรื่องของเงินบริจาคที่จะนำมาให้พรรคการเมืองแล้วก็นำไปสู่เรื่องของเอ่อการใช้จ่ายในการหาเสียงเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยสหรัฐเองเขาก็มีแนวทางการขอรับบริจาคจากประชาชนเราจะเอาแนวคิดแบบนี้มาใช้ในครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ครับ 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 ความจริงการรับบริจาคเนี่ยกฎหมายเก่าเนี่ยก็ให้อำนาจให้อยู่แล้วใช่ไหมครับที่เราก็จะมีการบริจาคอยู่ต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับและนอกจากนั้นเราก็จะมีระบบอีกงานหนึ่งก็คือ การเสียภาษีเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาเงินไปสนับสนุนพรรคการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หักภาษีออกไปในทำนองนั้น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีและผมคิดว่า ประชาชนก็เริ่มจะคุ้นชินนะครับเพราะไอ้การที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองและสนับสนุนให้พรรคการเมืองมันเดินได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีกว่าการไปซื้อสส ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเงินของพรรคแล้วก็เหมือนกันว่าเงินของพรรคเนี่ย มันก็จะต้องถูกตรวจสอบโดยกระบวนการที่เราใช้จากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ต้องใช้ไปในกิจกรรมอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ระบบนี้เนี่ยไอการที่จะใช้เงินเพื่อที่จะมาสนับสนุนการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยสำหรับคนที่เขาเห็นด้วยเนี่ยผมคิดว่าก็จะมากขึ้น
อืม
นะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบในการจัดการเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการในการวิจัย เปรียบเทียบนะครับการ
ค่ะค่ะ
ใช้เหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าความชอบไม่ชอบในในเรื่องที่เป็นอยู่ แน่นอน ทัศนคติของผมในฐานะที่ผู้นำเสนอความคิดคนหนึ่งเนี่ย ผมไม่ได้หมายว่า ผมจะรับไม่ได้กับความคิดที่คัดค้านออกมาแต่เราก็ต้องต้องเปรียบเทียบกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับและผมก็มองว่ารูปแบบการเลือกตั้งเขาเปลี่ยนไปมาก ใช่ไหมครับเปลี่ยนไปมากแล้ววิธีการเลือกตั้งในลักษณะที่เป็นสสเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องต้องปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องต้องกันนะครับขณะเดียวกัน การคานอำนาจ
อืม
ระหว่างกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ ลองดูนะในในการในกระบวนการของการเลือกตั้งแบบดั้งเดิมเนี่ย ถามจริงๆว่าสภานิติบัญญัติ
อืม
คานอำนาจฝ่ายบริหารได้หรือเปล่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ จนถึงปี ห้าสิบ
ค่ะ
จากปี ห้าสิบ มาถึงปี ห้าสิบเจ็ด ชัดเจนนะครับว่ามันคานอำนาจกันไม่ได้นะฮะเมื่อเมื่อมันชัดเจนอย่างนี้ เราจะย่ำเท้าอยู่กับที่อีกต่อไปเนี่ย มันก็น่าเสียดายนะครับผมคิดว่าถ้าเราไปไม่มั่นใจ ก็ลองทำประชามติดูก็ได้ นะอาจจะทำประชามติไม่ลักษณะที่ไปเป็นที่ต้องออกมาใช้หน่วยเลือกตั้งโดยตรงนะครับอาจจะทำในรูปแบบต่างๆซึ่งมันทำได้หลากหลายมากนะครับในลักษณะที่จะช่วยทำให้
อืม
ประชาชนเนี่ยได้คิดคำนึงถึงเรื่องนี้มากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย มันสี่สิบปีเศษ
ค่ะ
นะครับสี่สิบเอ็ดปีสี่สิบสองปีเข้าแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ที่อายุ
อืม
อายุน้อยกว่า สี่สิบลงเนี่ย
ค่ะ
นะครับจากสี่สิบลงไปจนถึงยี่สิบที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือสิบแปดที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เขาเขาเขา น่าจะมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการ คิดเรื่องนี้กับคนรุ่นผมซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในแวดวงของการการเมืองการบริหารการแผ่นดินแบบเก่ามานานมากนะครับแต่ก็กล้าพอที่จะเสนอความเห็นในทำนองนี้ต่อสาธารณชนครับ
ค่ะท้ายที่สุดแล้วประชาชนก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนแก้ไขหรือว่าการปฏิรูปประเทศในครั้งนี้ในทุกแง่มุมทุกด้าน
แน่นอนครับวันนั้นเป็นหลักการพื้นฐานที่ถูกกำหนดไว้ ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
และก็เป็นหลักการพื้นฐานที่ประเทศนี้เนี่ยอย่า หยุดที่จะคิดว่าประชาชนคนไทยเนี่ย เขาควรจะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนที่จริงเนี่ย เขาเป็นเจ้าของประเทศนี้ไม่ใช่เราเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นักจัดรายการหรือว่านักวิชาการไม่ใช่นักหนังสือพิมพ์ไม่ใช่
นักวิชาการ ค่ะ
ผู้ประกอบการที่มีทุนหนาไม่ใช่พรรคการเมือง คนตัดสินสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ประชาชน เราชอบใช้กันว่าอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทย
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากปวงชนชาวไทยจริงๆเพราะว่าการเลือก คนที่เลือกจากสสและสสมาคัดเป็นตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยบางที
อืม ค่ะ
บางทีมันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยนะอำนาจอธิปไตยมาจากคนชี้นิ้วที่อยู่ในสภากับคนชี้นิ้วที่มีอำนาจนอกสภาก็เป็นมาแล้วในลักษณะนี้ไม่ว่าจะมาจากทางด้านของตัวระบบงานภาครัฐเองหรือมาจากภาคธุรกิจนะหรือมาจากคนโดดเด่นบางคนก็ตามนะครับ
ค่ะ ครั้งนี้แหละที่เราจะคงจะต้องติดตามเกาะติดประเด็นนี้กันต่อนะคะอาจารย์ค่ะ
ก็น่าติดตามนะผมว่าถ้าเราสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ยคนก็จะเข้ามา
ค่ะ
แสดงความคิดมากขึ้นครับ